สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับ Thermodynamics 101 เวลา 7 โมงเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาความดันของน้ำนะครับ ภายหลังที่มันได้รับความร้อนไปกลายเป็นอุณหภูมิ 200 องศานะครับ เมื่อวานเราได้หาปริมาตรไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ใบ้ๆมาแล้วแหละว่าความดันจะหาได้นะครับ มันก็ต้องรู้ปริมาตรเนาะ เพราะว่า keyword มันอยู่ที่มันเป็นแท้งนะครับ ปริมาตรมันต้องคงที่ เราก็จะใช้ specific volume ตัวนี้เนี่ยแหละครับ จะเอาไปหานะครับ 1.9367 นะครับ ที่สถานะ superheat เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันมีความดันเท่าไหร่อุณหภูมิ 200 องศา เปิดไปนะครับ เมื่อวานที่เราหาก็คือตัวนี้ 1.9367 ทุกคนมาดูครับ ที่ 200 องศานะครับ มาดูตัวแรก 2.1724 นะครับ ยังไม่ใช่เนาะ ต่อมาครับผม ที่ 200 ครับ 1.0807 เฮ้ย 2 1 อ้าว 1.9 มันอยู่ระหว่างนี้ แสดงว่า pressure ของมันนะครับ มันต้องอยู่ระหว่าง 0.1 เมกะกับ 0.2 เมกะอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำการ interpolate ครับผม แล้วผมจะ interpolate นะครับผมเอาข้อมูลมาก่อนเนาะว่าที่ตัว P เนี่ยนะครับผมฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอเค ที่ P นะครับ เท่ากับ 0.1 เมกะปาสคาลนะครับ มันจะมี V เท่ากับ 2.1724 นะครับ 2.1724 โอเค ที่ P เท่ากับ 0.2 เมกะปาสคาลนะครับ มันจะมี V เท่ากับ 1.08049 นะครับ .08049 แล้ว V ของเรานะครับ มันอยู่ตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับ มันก็คือ 1.9367 เราต้อง interpolate มานะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้ความดันของเราเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็ลองไปใช้วิธีที่ผมสอนนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆผมก็จะกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ตัวที่มันคู่กันนะครับ มันก็จะมี 2.1724 นะครับ คู่กับ 0.1 แล้วก็ 1.08042 นะครับ คู่กับ 0.2 ตัวของเราคือ 1.9367 นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ก็คือ 0.12 นะครับ เมกะปาสคาลก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาทำข้อถัดไปเขาถามว่าจงหาพลังงานความร้อนที่สูญเสียนะครับ ที่จริงนะครับ ผมมองว่ามันน่าจะถามว่าความร้อนที่เข้าไปมากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงการสูญเสียความร้อนเนาะพูดถึงในเรื่องของการได้รับความร้อนนะครับควรที่จะถาม ว่าได้รับความร้อนเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไขคำตอบกันนะครับว่า ข้อนี้นะครับโดยใช้กฎข้อหนึ่งของ Thermodynamics เนี่ยจะได้ความร้อนไปเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ